แสงจากไฟฉายขนาดจุถ่าน4ก้อน ฉีกความมืดตรงราวป่าให้สว่างจ้า สิ่งที่อยากเห็นพลันปรากฏชัดกับสายตาเณรทั้งสาม เล่นเอาเสียววาบจากหัวยันเท้าเราถูกไฟฟ้าช็อต เนื่องจากเจ้าของร่างสยองหัวแหว่งเหลือเพียงซีกเดียว กำลังถูกชายลึกลับชุดดำร่างสูงใหญ่ราวอสุรกาย หิ้วปีกจากฝั่งซ้ายของลานดินไปยังฝั่งขวาอันเป็นทางเข้าป่าช้า ร่างหัวแหว่งดิ้นรนเพียงใด ก็เหมือนแมลงปอขย่มเสาหิน เนื่องจากทั้งสี่ไม่เพียงสูงใหญ่ทรงพลังมหาศาล ยังมีแสงเขียวเรืองเจิดจ้าเหมือนไฟกระสือ แผดพุ่งจากลูกตา จนสว่างพอๆกับไฟฉายใช้ส่องทางได้อย่างสบาย ความอัศจรรย์คือร่างในชุดดำอันใหญ่ยักษ์สามารถเดินเหยียบย่ำบนผิวน้ำได้อย่างเหลือเชื่อ